สวัสดีครับพบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับตอนนี้ก็อยู่ที่สถานีรถไฟชุมทางบางซื่อนะครับ ตรงนี้ก็มีจุดขึ้นลงของสถานีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที บางซื่อนะฮะทุกคน ส่วนตรงนี้ก็เป็นบริษัทปูนซีเมนต์ เอส ซี จี นะฮะทุกคน ด้านนู้นก็จะเป็นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์หรือว่าสถานีกลางบางซื่อนะฮะ สำหรับใครที่จะไปรถด่วนพิเศษรถด่วนรถเร็วนะฮะให้ไปขึ้นที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะ ตรงนี้ก็มีของขายเยอะแยะมากมายนะครับตั้งแต่ตรงนี้ไปจนถึงตรงนู้นนะฮะ ด้านในสถานีก็จะมีของกินอร่อยอร่อยมีข้าวราดแกงข้าวขาหมูข้าวมันไก่นะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมากินก๋วยจั๊บเจ้าอร่อยนะฮะก๋วยจั๊บสามทุ่มนะครับ ก็เป็นก๋วยจั๊บเจ้าอร่อยที่สถานีชุมทางบางซื่อนะฮะ ธรรมดาสี่สิบห้าพิเศษห้าสิบนะครับผมเอาก๋วยจั๊บพิเศษครับ ก็ผมก็สั่งก๋วยจั๊บพิเศษห้าสิบบาทนะฮะทุกอย่างนะครับเพื่อนๆดูหมูกรอบสิฮะหมูกรอบเขาน่ากินมากๆนะครับ นี่นะฮะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตไปหาที่นั่งก่อนนะครับ
เสร็จแล้วค่ะ
ตรงนี้ก็มีเครื่องปรุงแล้วก็ภาชนะต่างๆนะครับก็สามารถบริการตัวเองได้เลยนะฮะ น้ำเปล่าก็ฟรีบริการตัวเองนะฮะทุกคน เพื่อนๆดูหมูกรอบตรงนั้นสิฮะที่เขากำลังทอดอยู่นะครับ หมูกรอบร้านนี้เอาจริงๆก็ดูน่ากินนะฮะทุกคน อันนี้ก็เป็นเมนูที่ผมสั่งในวันนี้นะฮะผมก็สั่งเป็นก๋วยจั๊บพิเศษราคาห้าสิบบาทนะครับ ชามใหญ่ๆเต็มคาราเบลเลยนะฮะทุกคน โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับร้านก๋วยจั๊บสามทุ่มนะฮะก็อยู่ที่สถานีรถไฟชุมทางบางซื่อนะฮะตรงข้ามทางลงของ เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินนะครับซึ่งนอกจากก๋วยจั๊บสามทุ่มแล้วก็ยังมีร้านอาหารอื่นๆอีกมากมายนะฮะที่สถานีชุมทางบางซื่อนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านลาบก๋วยจั๊บยวน ข้าวต้มโต้รุ่งข้างในก็ยังมีข้าวมันไก่มีร้านอาหารมากมายนะครับมีข้าวขาหมูด้วยนะฮะ ก็วันนี้นะครับก็มาหาพี่ปุยรถไฟ เอฟ ซี นะฮะเพราะว่าได้ยินข่าวว่าพี่ปุยรถไฟ เอฟ ซี ทำขบวน แปดสิบสี่ ขึ้นมาที่กรุงเทพอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่ารอบนี้พี่นัทไม่ได้มาด้วยนะครับเนื่องจากพี่นัทตอนนี้อยู่บนเครื่องบินนะฮะกำลังบินจากหาดใหญ่ ขึ้นมาที่กรุงเทพนะครับ ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับคลิปต่อไปไปทำอะไรไปที่ที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดีครับ